ได้ประมาณสี่ท่านเลย นะคะ สี่ที่โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปชิมกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูสันคอหมูปรุงรสค่ะ
ดูเนื้อหมูแล้วเนี่ยปรากฏว่า
เราซื้อหมูปรุงรสมาจากห้างค่ะ
เนื้อเนื้อหมูน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อสันคอน่าทานมากเลย แต่เขาเป็นแห้งๆนะคะ แล้วก็ หั่นมีความหนาพอสมควร เนี่ยค่ะ มีความหนาพอสมควร ก็เลยเลือกซื้อพอพอเลือกซื้อไปปั๊บเนี่ยเขาแพ็คไว้คู่ คู่หนึ่งสามสิบสามบาท ตกใจมากเลย แล้วก็ไปดูวันบริโภควันผลิตกับวันบริโภคก็เป็นของตอนเช้าของเมื่อวาน ตอนเช้าของ ตอนเช้าของวันที่สิบสี่แล้วเราไปซื้อตอนเย็น แล้วดูวันหมดอายุเป็นวันที่สิบแปด ยะนาก็เลยซื้อมาสองแพ็ค แล้วนำมา ปรุงใหม่ เพราะเราชิมเนื้อ เนื้อหมูคอสันแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามัน จืดไปนิดนึง แต่สุกแล้วค่ะ แต่ไม่เปื่อยมาก ฉะนั้น เราก็เลยไปเลือกซื้อวัตถุดิบ ที่มันสำเร็จรูปแล้วอย่างเงี้ยนะ มาปรุงรสใหม่ค่ะ ปรุงรสใหม่ก็โดยการเติม ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนะ คือเอาลงน้ำมันลงนิดนึง แล้วก็เอาหมูลงให้มันรู้สึกสะดุ้งไฟเมื่อเมื่อคืนเราเอามาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็เติมซีอิ๊วขาว นะคะ น้ำมันงา พริกไทยดำ ตัดน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ซอสปรุงรสอื่นๆที่เด็กๆชอบ เติมน้ำตาลไปนิดหน่อย เติมน้ำนะคลุกเสร็จเราก็เติมน้ำ เพื่อให้ เนื้อของเครื่องปรุงรสที่เราทำใหม่เนี่ย ซึมเข้าไป จากนั้นเราก็ รอจนกระทั่งน้ำปรุงเนี่ยเราใส่ประมาณครึ่งแก้วน้ำที่เติมลงไปเนี่ย จนกระทั่งมันแห้ง งวดลงไป เราปรุงรสด้วย หอมพริกไทยดำซอส หรือซีอิ๊วก็ทำให้ มีหน้าตาน่าทานเยิ้มๆค่ะ แล้วก็รสชาติดีขึ้นมากเลยนะถูกปากของคนไทยเลยล่ะค่ะ ฉะนั้นเราการจะปรุงอาหารหนึ่งมื้อเนี่ยจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งต้นด้วยด้วยเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสดนะคะเราไปดูว่าถ้าเขาปรุงแล้วเนี่ยเราสามารถต่อยอดทำอย่างอื่นได้ในยุคนี้เหมือนกับเราทำอาหารด้วยความประหยัด นะคะเราก็ได้ทานเนื้อสัตว์มากมายเรามาชั่งดูน้ำหนักแล้วเนี่ย เดิมน้ำหนักหนึ่งกล่องเนี่ย น้ำหนักเขาจะประมาณจุดสามเจ็ด จุดสามเจ็ดกรัมนะคะ น้ำหนักสุทธิวันที่ผลิตก็เป็นเนี่ยค่ะ ควรบริโภคก่อนวันที่เท่าไหร่เราซื้อมานะแพ็คคู่ราคาสามสิบสามนะมัดติดกันนะคะ เราก็เลยซื้อมา ฉะนั้นพอเราทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมามาชั่งแล้วเนี่ยประมาณ ครึ่ง ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ หรือหกประมาณร้อยห้าร้อยกรัมหรือห้าร้อยห้าสิบกรัมเราไม่ได้ชั่งนะแต่เรากะประมาณน้ำหนัก ฉะนั้นเราสามารถนำมา ทานกับข้าวสวยข้าวต้มเป็นเครื่องเคียงอื่นๆแก้ ถ้าเรากินแกงก็สามารถมาได้ฉะนั้นเวลาไปเลือกซื้อ อาหารสำเร็จในร้านที่เป็น บูธอาหารของห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราก็สามารถเลือกซื้อได้ที่มันหนึ่งวันไม่หมดอายุสองเขาปรุงไว้แล้วเหมือนกับสุกไปครึ่งหนึ่งเรามาปรุงต่อเนี่ยเราประหยัด ไฟประหยัดแก๊สของเราไปอีก ระดับหนึ่งเลยประมาณสิบนาที อร่อยมากเลยค่ะไปค่ะไปชิมกันค่ะเราไปชิมกันนะคะ หมูนะเนื้อสันคอนะคะเนื้อสันคอปรุงรสนะคะ